กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้หลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟเทศบาลคำเขื่อนแก้วนะครับตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับวันที่ 29 มิถุนายน 2568 นะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่ 1เทศมนตรีนะครับตำบลคำเขื่อนแก้วนะครับจุดปฐมฤกษ์นะครับผม บ่ได้ชิงรางวัลนะครับบังนี่นะครับผมแต่จับเวลาให้นะครับบังที่ 2 บัวฉลองขวัญเบิกฟ้านะครับบังที่ 3ถ้ำทินนะครับบังที่ 4 ชินวัตรเบิกฟ้านะครับบังที่ 5ทองภักดีบังที่ 6ศรีถนนชัยบังที่ 7ไผ่สีทองบังที่ 8ยูเจริญบังที่ 9สพรพิมลบังที่ 10แล้วแดงบังที่ 11 สหายตำจอก 12 เทพศักดาบวกโชคประกาศิษย์13 เทพวิเคราะห์ 14 ชาอัมพร 15 สจหมู 16 สิทธิ์มีครู 17 แอดเทวดา1 18 เหลืองหางขาวบวกพายุทะลุฟ้านะครับ 19 ฟิวเจริญ1นะครับบวกหางทองครับเขื่อนแก้วนะครับ 20 ข้าวฟ่างกองสิงนะครับ 21 น้องลีโอนะครับ 22 หงด่านบวกช่างก๊อบนะครับ 23 สิทธิ์ หลานสิทธิ์หลวงตาลิดนะครับ 24 ฟิวเจริญ2นะครับบวกเพื่อน 25 นะครับ 2025 นะครับ บังที่ 25 แอดเทวดา2นะครับบวก เข้า ฟางกองสิ่งนะครับบังที่ 26 เพื่อนสัมพันธ์นะครับ 27 ข้ามภัยทะลุฟ้าไปหาเธอนะครับ 28 ทีมงานอยากนะครับคุมวัดนะครับทีมงานอยากนะครับ ทีมงานยากนะครับทุงวัด คุ้มวัดนะครับบ้างที่ 29นะครับวุฒิ ว่างสันติสุขนะครับโอ้ขออภัยกำลังสิวาวุฒิ <laughs> ว่างสันติสุขนะครับยอดคำคุยนะครับผมมา30ต้นพุ่นสับนะครับต้นพุ่นสับท่าเวลบวกเพื่อนสัมพันธ์นะครับผม งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนตุลาการโดยลอดลำชีบวกไอ้แท่นสุดลอนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดกะติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับมีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับหลอดมักทองภักดีนะครับบังที่1นะครับบังที่2สีถนนชัยนะครับบังที่3สพรพิมลนะครับบังที่4เหลืองหางขาวบวกพายุทะลุฟ้าบังที่5ว่างสันติสุขนะครับส่วนบังไฟแอบแซบของลุงหลอดนะครับลุงหลอดแอบแซบคือไผ่สีทองนะครับมักแห้งนะครับและ ไผ่สีทองกับฟิวเจริญ2บังเลยนะครับ เชียร์น้องเต็งหนึ่งนะครับ แปลบ่เป็น แปลบ่เป็น 430 นะครับ น้องเต็งหนึ่งนะครับ ผู้ใดไปก็สิได้พบได้พ้อน้องเต็งหนึ่ง อย่าลืมถ่ายคลิปมาฝากพี่ต้อนน้องนำนะครับผม สีสันบั้งไฟงานนะครับ วัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ